เรารักกันดีค่ะ
ผมรักกบแค่คนเดียวครับ
ทนได้ก็ทนไป คนอย่างฉัน หน้าด้านอยู่แล้ว
คิดยังไงคะที่ถูกว่ากะหรี่เสียงต่ำ
ไม่ใช่แป้งค่ะ ไม่รู้ว่าคุณกบกบด่าหมาที่ไหนไม่ทราบ
โอ๊ยก็เป็นเงินฉัน เสื้อนี่ก็เสื้อของฉันเอามาอย่างนี้นะเอามาอย่างนี้เงินของฉันเลยนี่ผัวของฉันนะถ้าพูดดีๆไม่รู้เรื่อง มันต้องพินาศกันไปข้าง
ถ้าเลือดไม่ไหลคงยังไม่รู้สักที ชั่วดีไม่ใส่ใจ รังเกียจตัวเองมั้งไหมหรือยังจะอายไม่พบมา
มันเป็นของฉัน
กับพวกที่มีสามัญสำนึกต่ำคงเกินให้ปรามทางตาไม่มีปัญหา ถ้าพร้อมจะเจ็บแล้วก็มา ให้มันพินาศกันไป